สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 14 พฤษภาคม 2567 ค่ะ จินตนา Channel เหมือนเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้ค่ะ จะลงแนวทางฮานอยของพ่อเสริฐค่ะ คุณผู้ชม ฮานอยของพ่อเสริฐมื้อนี้มาสายจักหน่อยค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าพ่อกะถืกฝนตกเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ เพิ่นก็บ่สะดวกค่ะ ก็เลยส่งมาสายๆ นิดนึงค่ะ จินตนาเพิ่งจะนำมาลงให้คุณผู้ชมได้เบิ่งในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ สายๆ นิดนึงค่ะ แต่ก็ทันอยู่ค่ะ คุณผู้ชม ยังอยู่ในช่วงตอนเช้าอยู่ค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ คุณผู้ชมสบายดีบ่ค่ะ ฝนตกมื้อวานนี่ทรงได้เย็นอยู่เนาะค่ะเนาะ ลมๆ ค่ะ จินตนาก็บ่ได้ออกไปไสค่ะ คุณผู้ชม อยากไปอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ คือสิโล่ง คือสิลมพัดเย็นๆ เนาะค่ะ ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะค่ะ แต่สำหรับผู้บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ้านอยู่ซองก็ให้มีความสุขกันเด้อค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้ค่ะ อากาศเย็นขึ้นค่ะ เนาะ ค่ะ แนวทางของพ่อเสริฐค่ะ คุณผู้ชม ฮานอยมัดรวมสี่นอยค่ะ คือเก่าค่ะ คุณผู้ชม มาทุกวันค่ะ เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นแนวทางทุกวันค่ะ แบ่งปันมาด้วยน้ำใจค่ะ พ่อเสริฐคำนวณมาด้วยสูตรของพ่อเสริฐเองค่ะ ที่ปรับให้คุณผู้ชมได้เห็นตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ แนวทางที่ให้มาสองสามมื้อมานี่พ่อเสริฐเน้นตัวเด่นตัวรูดแค่ตัวเดียว เข้าทุกมื้อค่ะ คุณผู้ชม สามมื้อแล้วค่ะ เข้าทุกวันค่ะ 3 วันแล้วค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ ตัวเลขแนวทางก็มีเข้ามีหลุดล่ะค่ะ คุณผู้ชม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ มีปัง วันไหนปังก็ปังสามตัวค่ะ คุณผู้ชม แต่สามตัวพ่อเสริฐยังไม่ปังค่ะ หลายมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ที่ติดตามพ่อเสริฐค่ะ ก็จะเห็นแนวทางของพ่อเสริฐเป็นประจำทุกวัน จินตนาก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ พ่อเสริฐที่ให้ตัวเลขแนวทางมาแบ่งปันให้คุณผู้ชมได้เบิ่งอยู่ในช่องจินตนา Channel นำค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมค่ะ ที่มีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แบ่งให้พ่อ แล้วก็ให้จินตนานำนะคะ คุณผู้ชม จินตนาขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอให้ปังๆ ทุกมื้อค่ะ ขอให้มีกินมีใช้ มีเงินเข้ากระเป๋าทุกๆ วันเด้อค่ะ คุณผู้ชม ที่มีน้ำจิตน้ำใจค่ะ แบ่งปันน้ำใจของคนไทยเนาะค่ะเนาะ มีดีที่สุดก็คือแบ่งปันค่ะ แบ่งความรู้สึกดีๆ ให้กันก็มีความสุขแล้วนะคะ คุณผู้ชม ค่ะ มื้อนี้ค่ะ ของพ่อเสริฐจะพาคุณผู้ชมปังบ่ ไปเบิ่งนำกันค่ะ คุณผู้ชม แนวทางฮานอยมัดรวมสี่นอยค่ะ มีเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ VIP ค่ะ VIP ของพ่อเสริฐ ส่วนมากนะคะคุณผู้ชม ที่เพิ่นให้มาสองตัวหลุดตะกอนนะคะ หลุดค่ะ แต่ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชม เฉพาะกิจมาดีดีค่ะ คุณผู้ชมสังเกตเอาเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ผู้เพิ่นติดตามทุกมื้อเพิ่นจะฮู้ค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชม ไปดูแนวทางกันเนาะค่ะเนาะ ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางกะกดติดตามจินตนา Channel ให้ด้วยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้จินตนานำแหน่เด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ จะเป็นพระคุณอย่างมากนะคะ คุณผู้ชมที่เข้ามาชมมาดูแล้ว แล้วก็ให้ความสนใจนำเนาะค่ะ คุณผู้ชม ขอให้มันๆ ปังๆ ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่างกายดีทุกๆ มื้อตลอดไปเด้อค่ะ คุณผู้ชม ไปดูแนวทางฮานอยมัดรวมของพ่อเสริฐกันเลยค่ะ ฮานอยมัดรวมสี่นอยของพ่อเสริฐบนล่างค่ะคุณผู้ชม สี่ฮานอยค่ะ ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติและ VIP ค่ะ มื้อนี้พ่อเสริฐให้มาเด่น 8 รอง 4 กัน 2 ค่ะ เด่น 8 รอง 4 กัน 2 แล้วก็รูดที่ 8 และ 4 ค่ะคุณผู้ชม เฉพาะกิจให้รูดที่ 8 ค่ะ พิเศษพ่อให้มา 6 ค่ะ ปกติให้มา 4 ค่ะ VIP ให้มา 3 ก็คือเป็นตัวเด่นตัวรูดค่ะคุณผู้ชม เป็นตัวเด่นตัวรูดเด้อค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ 3 ตัวค่ะคุณผู้ชม มีทั้งหมด 10 หางค่ะ มีทั้งหมด 10 หาง มี 222 888 ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ 033 433 422 628 488 642 244 549 ค่ะ ส่วน 2 ตัวบนล่างสี่นอยค่ะคุณผู้ชม มี 14 24 44 22 32 42 52 62 18 88 68 98 08 60 66 83 49 93 03 33 และ 00 ค่ะคุณผู้ชม เน้นเกือบทุกตัวนะคะ ตัวที่บ่เน้นมี 14 กับ 14 18 68 60 83 ค่ะคุณผู้ชมที่บ่เน้นนะคะ นอกนั้นเน้นหมดเลยคือ 24 44 22 ค่ะคุณผู้ชม เอาเบิ่งเอาเด้อค่ะคุณผู้ชม ตัวเลขแนวทางก็มีเข้ามีหลุดค่ะ เป็นธรรมดา จินตนานำมาให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม เป็นแนวทางฮานอย สี่นอย เฉพาะกิจพิเศษ ปกติและ VIP ค่ะ ขอขอบพระคุณพ่อเสริฐหลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องจินตนา Channel เป็นฮานอยมัดรวมนะคะ ค่ะคุณผู้ชมกะพิจารณาเอาเด้อค่ะ คุณผู้ชม ตัวเลขมีเข้ามีหลุดค่ะ การลงทุนคือความเสี่ยงนะคะ ขอให้ปังทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอเลยค่ะ แล้วก็ของเมื่อวานค่ะคุณผู้ชม เฉพาะกิจพ่อเสริฐให้มา 7 ก็คือเข้าที่ 7 ทั้งบนทั้งล่างค่ะ 796 แล้วก็ 78 ล่างค่ะ แล้วก็พิเศษให้มาไม่เข้าค่ะคุณผู้ชม พิเศษมีแต่ 2 เนาะค่ะ 22 แล้วก็ 02 ปกติเข้าค่ะคุณผู้ชม 40 ค่ะ ปกติเข้านะคะ แล้วก็ VIP ก็เข้าค่ะที่ 3 ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ 78 เข้าล่างของเฉพาะกิจตรงๆ ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ 73 เข้าบนของ VIP ค่ะ แล้วก็ 40 เป็นพ่อเสริฐให้มา 04 เนาะค่ะ เข้า ผลออก 40 ที่ปกติค่ะคุณผู้ชม อันนี้ของเดิมเมื่อวานค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะ มื้อนี้แคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชม จินตนากะขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งจินตนา Channel แล้วก็ขอให้หมานๆ ปังๆ ทุกคน ขอให้รวย ให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นฮานอยมัดรวมของสามสี่เซียนค่ะคุณผู้ชม ของหมอตี๋ปากน้ำ ของอาจารย์ต้อยรวมโชค แล้วก็มาดามคำนวณ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ